สวัสดีครับ ผมดีมนะครับ
ผักกาดค่ะ
ผมเปรมนะครับ
ครับผมรอสซี่ครับ ครับผมดับเบิลนะครับ
เป็นยังไงบ้างเข้าคลาสวันนี้
ครับวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้เรียน acting แล้วก็ฝึกจินตนาการเยอะแยะมากมายเลยครับ ได้ดู acting ของแต่ละคนด้วยครับ สนุกมากๆเลยครับ
ครับวันนี้ผมก็ได้รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นในเรื่องของการ acting แล้วก็การแสดงนะครับ ได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้น แล้วก็มีความสนิทสนมกับคนอื่นมากขึ้นด้วยครับ
ครับผมวันนี้ก็ตอนแรก ๆก็ได้ความสนิทสนมกับเพื่อนๆครับผม แล้วก็บทเรียนก็ได้เปิดโลกในการจินตนาการในการ create การแสดงออกมา แล้วก็ได้มีสมาธิกับตัวเองครับผม
ของผมนะครับก็ตอนแรกผมก็จะคุยน้อยๆแต่พอเริ่มแบบมีบทเรียนวันนี้ก็ทำให้รู้จักหลายๆคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับและส่วนใหญ่ก็จะเป็นจินตนาการ acting ดูเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกดีครับ
ผู้ชายคนเดียว หล่อสุดเลยนะคะวันนี้ <laughs> วันนี้ก็ได้คุยกับคนอื่นเยอะมากขึ้นค่ะ ได้ detail อะไรเล็กๆน้อยๆจากการแสดงเอาไปพัฒนาตัวเองได้เยอะมากเลยค่ะ คิดว่าทุกคนก็น่าจะได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม
อ่ะพระเอกฝากดีกว่าค่ะ
ครับก็ฝากซีรีส์ศิลปะหลงกลด้วยนะครับ ติดตามดู <laughs> ครับฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม
เรื่องราวความรักของเราเกิดขึ้นตอนไหนกันไม่รู้ว่าเริ่มที่ใครแต่